Presented by The Base Condominium สนับสนุนโดย The Base Condominium จากแสนสิริ ร่วมสนับสนุนโดย Toyota Prius True Move H 3G Plus
เพลงนี้ใช่ไหมครับอีกหน่อยเธอคงเข้าใจค่อนข้างยากนะครับ จริงๆแล้วถ้าพูดถึงการตีความกับ อารมณ์เพลงที่จะให้เข้าไปข้างในอะครับ
ก็ปัญหาในวันนี้ก็คือต้องพยายามปรับจูนว่าทำยังไงให้ในตอนที่มันยังไม่ระเบิดอ่ะ มันฟังแทบไม่รู้เลยว่ามันกำลังจะระเบิดแล้วอะไรเงี้ย
อีกหน่อยเธอคงเข้าใจ
อยากจะโชว์ด้านเนี้ยให้คนดูเห็นว่าพี่คิงไม่ได้มีแค่เสียงโหดนะ เสียงที่เพราะเนี่ยเขาเพราะจริงๆครับก็เลยเลือกเพลงนี้ให้เขา
ที่ได้มาอยู่ทีมสแตมไม่ผิดหวังครับ
อาจจะดูใจร้ายอาจจะเหมือนไม่แคร์ แต่ก็คงต้องบอกให้เธอไป อยากจะมีเหตุผล บอกเธอให้เข้าใจ แต่เธอก็คงไม่อยากจะรับฟัง ความเป็นจริงที่ปวดร้าว อีกหน่อยเธอคงเข้าใจ ว่าอะไรสำคัญยิ่งไปกว่า แค่รักกัน อีกหน่อยซึ่งคงไม่นานถึงวันนั้นแล้วเธอจะเข้าใจ ที่ฉันต้องบอกเธอให้จากกันไป มีเพียงคำว่ารักคำหนึ่ง เราคงไปไม่ถึงดวงดาวได้ความเป็นจริงความฝันเราห่างไม่เคยจะมีตรงกลางไม่เคยได้เข้าใจ อยู่กันไปก็เท่านั้น Oh, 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 oh. Yeah! Yeah! อีกหน่อยเธอคงเข้าใจ ว่าอะไรสำคัญยิ่งไปกว่า แค่รักกันอีกหน่อยซึ่งคงไม่นานถึงวันนั้นแล้วเธอจะเข้าใจ ที่ฉันต้องบอกเธอ อีกหน่อยเธอคงเข้าใจ ว่าอะไรสำคัญยิ่งไปกว่า แค่รักกันอีกหน่อยซึ่งคงไม่นานถึงวันนั้นแล้วเธอจะเข้าใจ จะรู้ว่าเหตุใจ จะรู้และเข้าใจ ที่เรา จากกัน
คุณคิงจากทีมของโค้ชแตมครับ คุณก้องครับ โค้ชก้องผมเสียดายแทนคุณมากที่คุณไปผ่าตัดนิ่วออก เพราะไม่อย่างนั้นคุณมานั่งฟังเสียงคุณคิงแล้ว นิ่วคุณอาจจะละลายหายไปเองก็ได้ ว่าไงครับโค้ชก้องครับ
คุณร็อกที่สุดใน The Voice แล้วครับ
ขอบคุณโค้ชก้องครับ โค้ชแตมครับ
ที่แสดงด้านที่อ่อนโยนและ ลุ่มลึกของพี่คิงออกมานะครับ ก็วันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าอัศวินที่มีชื่อเล่นว่าราชาคนนี้มีดีมากกว่าพละกำลังครับ
ขอบคุณโค้ชแตมมากนะครับท่านผู้ชมท่านใดชอบเสียงร้องของคุณคิงนะครับ พิมพ์ทีวี08นะครับ ส่งมาที่ 4838466 โหวตกันได้จนถึงท้ายรายการนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณคิงครับทีวี08ครับ และผู้เข้าแข่งขัน